เอาละครับทุกคน เมื่อต่อ สายต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้จัดเรียงให้สวยงามนะ ก็ถึงขั้นตอนการ ทดสอบนะครับ การทดสอบว่า ลุงแหวงต่อถูกหรือไม่ใช้ได้หรือไม่นะครับทุกคน มาลุ้นกับลุงแหวงครับ ว่า จะโอเคไหมเอาสี่สามสองหนึ่ง คุณผู้ชมครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย น็อตตัวผู้เหลือหนึ่งตัว <laughs> สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวโลกเจอกับลุงแหวงตูดเหล็ก แอลคนอายุหกสิบมาได้แอลฟังตายอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็เช่นเคยครับ ไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนจัดมากครับ ลุงแหวง อายุเยอะแล้วเนาะ คงไม่อยากไป เที่ยว ช่วงหน้าร้อนนี้สักเท่าไหร่ ลุงแหวงกลัวเป็นปีครับ กลัวเป็น heat stroke ภาษาเหนือเรียกเป็นปีครับหรือว่าลมแดดเนาะ ได้สั่ง ซื้อเอ่อ ไฟบอกเกียร์ มาจากร้านเฮ้ยจาก Shopee ครับ จาก Shopee ครับ ลุงแหวงจะใส่ลิงก์การซื้อไว้ให้ที่ คอมเมนต์นะครับ คือ เจ้า Honda ซี ที หนึ่งร้อยสามสิบห้า คันนี้มันไม่มีไฟบอกเกียร์เนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ลดราคาเกือบแสน แค่ไฟบอกเกียร์ที่ทำมา ติดกับรถก็ไม่ยอมทำมาให้เนาะก็เลยต้อง ซื้อหามาติดตั้งเนาะ คือ ก็มีการ หลงเกียร์บ้าง มีการสับเกียร์ว่าวบ้าง ก็เมื่อสัก สองเดือนที่แล้วเนาะลุงแหวงไปขึ้นดอยมาขึ้น เนินชันซะด้วย
อืม
ก็หลงเกียร์ครับสับเกียร์ว่าว
อืม เกือบหลุด
เกือบไม่รอด เดียวว่า
เอ้
ตอนนั้นที่ไปอ่ะคือรถไม่หนักก็เลย
ย ว่าวนะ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 เนี่ย
เอารถอยู่ ไปขึ้นดอยงมที่อำเภอบ้านที่จังหวัดลำพูนครับสับเกียร์ว่าว วิ่งขึ้นเกียร์หนึ่งอะไรคิดว่าเป็นวิ่งเกียร์สองสับเกียร์ถอยหลังอีกทีนี้ว่าวเลยก็ว้าวเรียบร้อยเกือบไม่รอดครับ อันนี้ครับ แหวนสั่งมาไฟ บอกเกียร์ เป็นของ ตรงรุ่น ตรงรุ่นกับเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า Gen สองนี่เลยครับ เรามาดู อุปกรณ์ข้างในที่เขาให้มาบ้าง ว่า มันมีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็วิธีการติดตั้ง ลุงแหวงก็ ต้องออกตัวก่อนนะลุงแหวงไม่ใช่ผู้ชำนาญงาน ชำนาญ เรื่องไฟนะก็ไม่ชำนาญอะไรสักอย่างนั่นแหละแต่อาศัยดู YouTube ช่องอื่นๆที่เขาเป็นผู้ชำนาญงานแล้วก็เอามามาบอกต่อได้กว่าเนาะ ให้เพื่อนๆชาวโลก ได้ดูกัน นี่ครับ แกะกล่องออกมานี่เขาเขียนไว้ว่า ซี ที รุ่นใหม่ ก็รุ่น Gen สองนี่แหละเนาะ Gen สองรุ่นใหม่นี่แหละครับ ที่เขาให้มา ก็ เขาทำมาให้เป็นชุดเรียบร้อยแล้ว เนาะ ก็คงไม่คงไม่ได้ คงไม่ต้องแปลงอะไรมากมายก็ทำไปตาม เป็นชุดที่เขาให้มา เลยเนาะ นี่ก็เป็น นี่น่าจะเป็นสายไฟเข้า แล้วนี่ก็เป็นสายกราว หรือภาษาบ้านๆก็ สายดินนั่นแหละครับเนาะ แล้วก็ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เอาไว้ ไอ้ล็อกกับสายไฟ เนาะตอนนี้มันไม่เห็นภาพหรอกเนาะเดี๋ยวมันต้องรื้อสายไฟออกมาก่อน เป็นสายไฟเข้าจาก แบตเตอรี่ โดยแบบว่าเราไม่ต้อง เราไม่ต้อง ตัดสายไฟให้อายุการ ประกัน ระยะประกันของเราหมดนะครับ เนาะ จะได้ไม่ต้องตัด จะได้ไม่ไปยุ่งกับสายไฟ ดีกว่า เนาะ ส่วนแล้วก็อันนี้กาว สาม เอ็ม สาม เอ็ม อันนี้ลุงแหวงก็คิดว่าคงไม่ใช้เพราะ เห็นเขาบอกว่าคุณภาพไม่ดีไม่รู้ สาม เอ็ม แท้หรือเปล่า <laughs> ติดไปแล้วมันหลุดครับแต่ลุงแหวงจะใช้กาวของลุงแหวงที่ต่างหาก นี่ก็สติกเกอร์ เนี่ยแหละภาษาเจ๊กภาษาจีนอะไรไม่รู้ไม่ใช้ดีกว่า อ้าวโอเคมีแค่นี้ครับไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมาย ก่อนอื่นก็ต้อง รื้อ ชุดนี้ออกชุดนี้ออก ก่อน ทำไมงั้น ประกอบไม่ได้ อ่ะทีนี้ รื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการ ติดตั้ง ต่อไป คราวนี้ลุงแหวงจะ เดินสายไฟเอามาไว้ฝั่ง ฝั่งขวาเดินขึ้นไปฝั่งขวาโผล่ตรงนี้ โผล่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมัน มีสายต่ออะไรต่อมีอะไรเพียบละเยอะละ คราวนี้มาไว้ฝั่งขวามั่ง ฝั่งขวาแล้วก็จะเอา ล่อนขึ้นมาล่อนขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็จะเอาตัว ตัวจอแสดงผล มาติดใส่กับเอ่อตัวนี้ครับ ไอ้ขาจับ ขาจับชิวหน้านี่พอดีเลย แล้วก็จะเอาจับกับ นี่ครับตัวจับตัวนี้ที่ ที่ลุงแหวงได้ diy ขึ้นมาที่เพื่อนๆได้เห็นตอนต้นคลิปเนาะ ก็จะเอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็เอา ติด จอแสดงผลครับ โอเค ที่ต้องเอาที่ต้องเอามาติดไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันจะ มองเห็นได้เด่นชัดครับและมองง่ายด้วยครับทุกคน เพราะว่า ถ้าเราไว้ต่ำถ้าเราจะมองเราต้องก้ม เราต้องก้มไปมอง ซึ่งมันจะ เสีย ทัศนวิสัยในการมองไปข้างหน้าได้ครับ นี่ครับทุก ทุกคน ติดตั้ง ที่จับ บอกเกียร์เรียบร้อยแล้ว ก็หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้แล้ว โอเคต่อไปก็ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเดินสายละ โอ้ เชียบเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราต่อก่อน ต่อก่อนแล้วค่อยเก็บสายครับ ค่อยเก็บอีกทีเนาะ ต่อเข้าวงจรทดสอบดูก่อนทุกคน ว่า ค่อยเก็บสายจากนี้ตรงนี้ครับมันต้องต่อตรงนี้ให้เสร็จแล้วค่อยเก็บสาย คราวนี้คราวนี้ลุงแหวงได้เก็บ เก็บสายเอามาล่อน ผ่านแบตแล้วก็ไว้ใต้ถังน้ำมันเสร็จแล้วก็คลายน็อตตรงไอ้ ฟองอากาศหน่อยนึงเพื่อที่จะเอาสายสอดไว้ใต้ตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะดูเรียบร้อย ทุกคนคราวนี้ถึงจุดสำคัญละที่จะต้อง เชื่อมต่อเข้ากับ ไฟบอกเกียร์แล้วครับก่อนอื่นเรา ก็ต้องหา ที่มาของ ไฟบอกเกียร์ก่อน เขาว่ามันมีปลั๊ก ปลั๊ก ห้าขา อยู่ตรงนี้ นะ เออค่อนข้างจะ ยากนิดนึง นี่ ไม่ต้องถอดกรองอากาศออกให้มันยุ่งยากครับท่านผู้ชม แค่ถอดตัวนี้ออก ปลั๊กห้าขานี้ออก ก็จะได้ มืดมืดมืด มืดไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับทุกคน อ่ะ เห็นไหม มืดติดตื้อ นี่ครับนี่ครับพักห้าขาตัวนี้ที่เป็นไฟที่ออกมาจากชุด ไฟบอกเกียร์ แล้วเราก็เอา ตัวนี้ครับเนี่ย เสียบเข้าไป นี่ ก็สอด ลงไปข้างล่าง เสียบเข้ากับตัวนี้เลย นี่ครับมันถ้ามันตรงรุ่นแล้วมันจะ พอดีกันเป๊ะครับ ครับ นี่ กดเข้าไปให้มันเข้าล็อกคือเก่า ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่เข้าล็อกมันจะหลุดนะครับแล้วก็ไม่แน่นด้วย กดให้มันแปะอ่าเข้าแล้ว ลูกของมันที่เราถอดออกเมื่อกี้ มีสีนี้คือตัวนี้ นี่มันเป็นสายสีเขียวก็น่าจะเป็นสายกลางนะ ครับทุกคนเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปเลย แป๊ะนี่ครับ จากนั้นก็จัดเรียงให้เรียบร้อย
คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอน สำคัญก็คือการจ้ำสายไฟ เข้าจาก แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ดึงตัวไอ้นี่ออกมาครับ ตัวที่ที่เป็นสีแดงๆ แล้วก็จะมีสายไฟสีขาวดำ อยู่ตรง ตัวนี้แหละครับ แล้วเราก็เอาตัวจ้ำสายไฟเนี่ยมา จ้ำ กับสายไฟ สีขาวดำนะครับทุกคน จำไว้ว่าคือสีขาวดำ มาจ้ำเข้าไป แล้วก็ใช้ครีม บีบ ให้มันเข้าล็อกครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุด หลังจากนั้นก็เอาสายสีดำ เข้ามาเสียบเข้ากับตรง ตัวจ้ำสายไฟ สีแดง แล้วก็เสียบเข้าไปครับ
สายกราวก็จะใส่ตรงนี้เลยครับทุกคน นี่ ใส่ตรงนี้เลย แต่ก่อนอื่น ก่อนจะใส่ ใส่ น้ำยากันคายสักหน่อยหนึ่ง ใส่มันตรงนี้เลยครับ แจ๋วเลยตรงนี้ ไม่ต้องเอาไปใส่ที่ขั้วแบตครับ ขั้วแบตมัน มีหลายอันละ อันนี้ก็ได้ครับ เอาละครับทุกคน เมื่อต่อ สายต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้จัดเรียงให้สวยงามนะ ก็ถึงขั้นตอนการ ทดสอบนะครับ การทดสอบว่า ลุงแหวงต่อถูกหรือไม่ใช้ได้หรือไม่นะครับทุกคน มาลุ้นกับลุงแหวงครับ ว่า จะโอเคไหมเอาสี่สามสองหนึ่งเปิดสวิตช์ ติ้งโอ้ สุดยอดไฟขึ้นแล้วครับ เดี๋ยว ลองติดเครื่องดูก่อน แล้วก็เข้าเกียร์ โอเค โอ้โหแสงสี เห็นได้เด่นชัดมากครับเนาะ มันกดเกียร์หนึ่งเลยดิ โอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า โอเคครับทุกคน ปรากฏว่า ใช้ได้ครับ ตอนนี้ ไม่ต้องหลงเกียร์แล้วครับไม่ต้องว่าวละไม่ต้องเข้าเกียร์ว่าวอีกแล้วครับทุกคน อ่า แล้วก็ แต่กว่าจะ ได้ก็ หมดไปหลายตังค์อยู่เหมือนกันเนาะ ไปเกียร์ว่างโอ้โหสุดยอด โอเคครับทุกคน ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการ เก็บสายให้เรียบร้อยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เกียร์ว่าง เกียร์สี่ เกียร์ว่างโอ้โห สุดยอด เล็บมือดำหัวนิ้วโป้งดำ อ้าวนี่ครับทุกคน ประกอบชุดสี เฮ้ยไม่ใช่ประกอบเสร็จเรียบร้อยเก็บสายไฟเสร็จเรียบร้อย สวยงาม แล้วก็ตรงนี้ก็ให้มันต้องให้มันหย่อนหน่อยนะเวลาเลี้ยว มันจะได้ไม่ตึง ประกอบ เดินสายไฟประกอบชุดสีเรียบร้อย คุณผู้ชมครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย น็อตตัวผู้เหลือหนึ่งตัว <laughs> อันนี้ ว้าวุ่นเลยทีนี้ ก็น่าจะเป็นตรง น็อตตรงฝาครอบแบตนะครับทุกคน เอาไว้ หรือคราวหน้า ค่อย ประกอบกลับเข้าไป โอ้กลางคืนมันยังไงมันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะ จำเลยครับทุกคน อันนี้ไม่ต้องว่าวแล้ว เดี๋ยว คอยทดสอบตอน แสงเยอะๆอีกที
เอาละครับคุณผู้ชมทุกคน ก็คราวนี้ก็มาถึงการทดสอบ ไฟบอกเกียร์ตอนในขณะที่เราวิ่งอยู่กลางวันในขณะที่มีแสงแดดเจิด จ้าแสงแดดแรงนะครับก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบโมง ลุงแหวงก็ลองขับออกมาตรงช่วงกลางวันเนาะแล้วมองดูว่าเออ ไอ ตัวเลข จากจอ จากไฟบอกเกียร์ว่ามองเห็นได้ชัดเจนหรือไม่ ก็ปรากฏว่า มองเห็นได้ชัดเจนครับตัวตัวเลขก็ตัวใหญ่ครับทุกคน ตัวใหญ่เริ่มเทิ่มเลย มองเห็นได้ชัดเจนครับ ก็ เป็นที่น่าพอใจ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามา ชมนะครับก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่ได้เข้า มาดูนะครับ ก็ถ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงแหวงตูดเหล็ก ด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือถ้าเป็นไปได้ผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ กดติดตามด้วย จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงแหวงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ